เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแล้ว วันนี้โคราชานจะพาไปเที่ยว งานลอยกระทงนะครับคุณผู้ชม งานลอยกระทงประจำปีของอำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ไป let's go เอาละครับ นี่นี่นี่ถึงที่จอดรถแล้ว ถึงลานจอดรถแล้วนะครับ นี่คือ ครับลอยกระทงนะครับอ่าตอนนี้ก็ถึงด้านในแล้วนะครับ โอ้คนเยอะมากเลยครับคุณผู้ชมในหลังโคราชาน อันนี้หน้าประตูตั้งเข้านะครับ ลังมาเรื่อยๆนะครับ นี่ประตูตั้งเข้า ทยอยมากันแล้วนะครับ โอ้คนเยอะมา เข้ามาข้างในแล้วนะครับ คนเยอะมากเลยครับคุณผู้ชมวันนี้ ของกินก็เยอะมากครับ ของกินก็มี
สารติดกันด้วยละกันนะคะ นะคะ
โอ้มีดนตรีด้วยนะครับ มีวิธีด้วยนะครับ
เขียนโน้ตขึ้นมาได้
แต่งกันน้อยเรามานั่งดูกัน
อ่าฮะ หรือว่าถ้าไม่กล้าไม่กล้าเดินตรงนี้ก็เฟี้ยงมาก็ได้ละกันนะจ๊ะ
เขียนใส่แบงค์ร้อยพันก็ถึงเปี้ยงใส่หัวน้องสาวเลย
แต่ถ้าว่าเฟี้ยงใส่หนูเมื่อไหร่อ่ะไม่เป็นไรละกันนะคะเดี๋ยวหนูกระโดดไปหาก็ได้เด้อ
ถูกไหม
อ่ะสู้เพลงแล้วกันนะคะจะนักร้องชายกับน้องละกันเด้อ
มันมีดนตรีด้วยนะครับ เดี๋ยวไปลอยกระทงก่อนนะครับ นี่
ที่เธอเคยบอกฉัน วันนั้นก็ยังไม่อาย
ตองกล้วยก็มีนะครับเนี่ยเขาทำมาจากต้นกล้วยนะครับโอ้นี่สวยมากเลยครับเนี่ย คนขายก็สวย
ร้านร้านร้านเดียวกันเลยเลือกได้ครับ แล้วฉันก็ได้แต่หวัง ว่าเธอจะคิดถึงฉันบ้าง
นี่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปลอยกระทงก่อนนะครับ ปล่อยโคมไฟกันแล้วนะครับ ตรงนี้ถึงที่เขาจะลอยที่เขาลอยกระทงแล้วนะครับ โอ้คนเยอะมากครับคุณผู้ชม โอ้ ต่อคิวกันลง นะครับนี่ โอ้คนเยอะมากครับ ตรงนี้จะเป็นทางออกนะครับ โอ้คนเยอะมากครับ นี่นะครับ ต่อคิวลงมาเป็นคิวเป็นคิวนะ ข้างหลังก็เพียบเลย นี่ครับ อ้าวนี่จะลอยแล้วนะครับ
ด้านในว่างนะครับเข้าไปด้านในได้เลย
มาเลี้ยว
หายใจทางปากด้วยนะคะ หายใจในรูจมูกแล้วทีนี้มันก็กระฟันกระเฟือนอยู่เนาะ อ่ะเดี๋ยวขอเรียกไปช้ามาแล้วกันนะคะ
ไม่อะวะนะ
มาแล้วกันเนาะกับน้องๆของบ้าน
อ้าวไปแล้ว โอ้มอไซค์เยอะมาก เวลากลับกันแล้วนะครับเริ่มกลับกันแล้วทยอยกลับบ้านแล้ว รัชานก็จะกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูรถก่อน อ่าตรงนี้เป็นลานจอดรถยนต์นะครับ กว้าง โอ้รถเหรออ๋อรถเหรอ ติดถนนใหญ่เลยครับ กลับแล้วนะครับคุณผู้ชม คนเยอะมากเลยครับวันนี้โอ้หายใจไม่ออกไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดคลิปข้างในนะครับปิดบนรถนี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนละชานด้วยนะครับสวัสดีครับผม